วันนี้จะมา spoil summer update ที่กำลังจะมาแบบจุกๆ บอกเลยว่ามีแต่ของใหม่ๆเจ๋งๆ มาเต็มไปหมด ถ้ายังไม่มีแมลงปอแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ไว้ ถ้าหากสนใจสัตว์เลี้ยงใน map และไก่ฟาร์ม อย่าลืมไปดูที่MongU Game Center ด้วยนะ อาทิตย์ที่แล้ว Grow a Garden เนี่ย ก็ทำลายสถิติเกมที่คนเล่นมากที่สุดในโลกไปถึง 16 ล้านคนเลย ใครที่อยู่ในวินาทีประวัติศาสตร์นั้น เม้นมาบอกกันหน่อยนะ
Believe it. Check this out. <clears throat> Grow a Garden. Dude, we hit 16.4 million players.
เกมมันกำลังมาแรงขนาดนี้ เราจะข้ามการทำคอนเทนต์อัปเดตใหม่ไปได้ยังไง มีอะไรเพิ่มเข้ามามากมายเต็มไปหมด มาดูที่อย่างแรกที่น่าจะเป็นสิ่งที่คนตั้งตารอกันมากที่สุดในอัปเดตนี้ นั่นก็คือสัตว์เลี้ยงกัน ถ้าใครติดตามคลิป Shorts ของเราเนี่ยก็อาจจะเคยเห็นมาบ้างว่ามีสัตว์บางตัวที่ทางเหล่า dev เขาได้ spoil ออกมาบ้างแล้ว แต่จริงๆ แล้วจาก spoil ล่าสุดที่เราไปหามาให้รับชมเนี่ย สัตว์ในอัปเดตใหม่ทั้งหมดมีถึง 13 ตัวเลย รอบนี้มาทั้งสัตว์บกและสัตว์น้ำเลยล่ะ มาดูกันนะคะว่าแต่ละตัวจะมีตัวอะไรมาใหม่แล้วทำอะไรได้บ้าง มาที่ตัวแรก เป็นน้องอุรังอุตัง สัตว์ IQ สูงๆ แบบนี้ความสามารถต้องมีประโยชน์อยู่แล้ว เพราะน้องเนี่ยจะคอยช่วยเหลือเราในด้านการ craft ของ ในอัปเดตล่าสุดตรงโต๊ะ craft เนี่ยก็มีทั้งเกียร์ สัตว์ใหม่เมล็ดพันธุ์ของหลาย ๆ ประเภทมาให้เรา craft กัน ซึ่งในส่วนของด้านการ craft เนี่ยใน summer update เนี่ยคอนเทนต์นี้ก็จะยังไม่โดนเอาออกไปจากเกม แถมยังมีของ craft เพิ่มเข้ามาให้ใช้อีกด้วย ซึ่งความสามารถของเจ้าอุรังอุตังตัวนี้ คือเวลาที่เรา craft ของน้องจะทำให้เพิ่มโอกาสที่วัตถุดิบที่เราใช้ craft ไปเนี่ยยังคงเหลืออยู่ในกระเป๋าของเรา ตัวถัดไปกันบ้าง ภาพไม่ชัดนิดหน่อยแต่คงดูออกกันว่าเป็นแมวน้ำใช่ไหม เออ สัตว์ในน้ำมันจะมาทำอะไรที่สวนเราวะเนี่ย ความสามารถของน้องจะเกี่ยวกับการขายสัตว์ เมื่อเราเบื่อน้องๆแล้วเราเอาไปขายปุ๊บ เฮ้ยลุงคะ ไอ้นี่มันไม่รักดีเอามันไปปล่อยวัดเลยค่ะ
อ๋อโอเค เบื่อเจ้านี่สินะ งั้นรับนี่กลับไปสิ
ใช่แล้ว เมื่อเราขายสัตว์อะไรก็ตามจะเพิ่มโอกาสที่เราจะได้ไข่ของสัตว์ที่เราฟักกลับคืนมา แต่ถ้าเอากลับมาฟักแล้วเกลือก็คงเอากลับไปขายแล้วมั้ง ถัดมาถัดมาสัตว์น้ำอีกแล้ว เป็นน้องปลาดาวสีชมพู ตัวนี้ความสามารถไม่ค่อยมีอะไร ก็เป็นสัตว์ได้ใช้เพิ่ม XP ต่อวินาที ซึ่งสัตว์แนวๆนี้ก็มีหลายตัวอยู่ เพราะฉะนั้นมาดูตัวต่อไป เป็นเต่านั่นเอง อันนี้ก็ช่วยเพิ่ม XP อีกแล้ว แต่จะเป็นการสุ่มเพิ่มเป็นระยะระยะ ซึ่งต่างจากปลาดาวตัวเมื่อกี้นะ และถัดมาเป็นสัตว์สงวนนกเงือกนั่นเอง ตอนนี้เราค่อนข้างชอบเลย เพราะน้องเนี่ยจะเพิ่มโอกาสในการขยายขนาดของพืชเขตร้อน และยังเพิ่มโอกาสในการติดสถานะให้อีก พวกตัวเพิ่มขนาดแบบ moon pack เนี่ยคิดว่าหลายๆคนคงอยากได้เหมือนเราบ้างแล้วนะ ต่อมามะพร้าว ไม่ใช่ เอ้ย หมามะพร้าว ไม่ใช่อีก คาปิบาร่าไงพี่ เอ้านึกว่าหมูเด้ง น้องเนี่ยจะทำให้ความหิวของสัตว์ตัวอื่นๆ ไม่ลดลง แถมยังเพิ่ม XP ให้อีกด้วย นกมาอีกแล้วนกมาอีกแล้ว นกยูงนั่นเอง แผงขนสวยๆแบบนี้ก็ต้องสยายโชว์ซะหน่อยใช่ไหมล่ะ พอสัตว์เลี้ยงตัวอื่นเห็นความสวยของแผงขนของน้องปุ๊บแล้วก็ cooldown skill ก็จะลดลงทุกตัวเลยตะลึงในความสวยอะดิอะต่ออีก จริงๆก็มีตัวอื่นอีกคือปลาหมึก ปูฟลามิงโก นกนางนวล นกแก้ว นกกระจอกเทศ ที่พูดมาพวกนี้เนี่ยทาง dev เขายังไม่ spoil มาเลยว่าจะทำอะไรได้บ้าง ยังไงก็รอดูของจริงกัน แต่สัตว์เลี้ยงถ้ายังไม่มีแมลงปอแล้วก็ต้องกดไลค์ กดติดตาม คอมเมนต์ไว้ และถ้าสนใจสัตว์และไก่ฟาร์มใน map ก็ต้องไปดูที่MongU Game Center เท่านั้นนะ ถัดมาถัดมาเตือนกันไว้นานแล้วว่าร้านค้าเมล็ดเนี่ยจะหายไป เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะยังอยู่แต่จะมีเมล็ดใหม่เข้ามาแทนขายทั้งหมดเลยไหม หรือว่าจะหายไปทั้งแผงแล้ว map หน้าตาเปลี่ยนไปทั้งหมดเลย เพราะงั้นใครอยากรีบใช้อะไรก็รีบๆไปเหมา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  เอ้ยเอ้ยลืมลืมลืมข้ามไปได้ไงเนี่ยตะกี้พูดถึงสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ไปแล้ว แน่นอนว่าแทบทุกตัวในเกมก็ล้วนฟักออกมาจากไข่กันทั้งนั้นใช่ไหมล่ะยกเว้น2ตัวในอัปเดตล่าสุดแพ็กบีกับไอ้นกย่างนี่เท่านั้นเอง โดยหน้าตาของไข่ก็ได้ spoil ออกมาแล้ว เป็นไข่สีเหลืองแบบนี้นะ อย่าลืมพิมพ์สาธุ 999 เพื่อให้ได้ตัวดีๆด้วยนะ ต่อมาต่อมาเรื่องสภาพอากาศเองก็มีมาใหม่เหมือนกัน ถ้าอยากเห็นให้เป็นบุญตาไวๆแล้วก็แนะนำให้เข้าเกมมารอช่วง 2-3 ทุ่มในวันอัปเดตนะ รับรองว่าได้เห็นทั้งอีเวนต์อากาศแบบใหม่และเก่าเลย แถมมูลค่าผักผลไม้ในสวนก็จะเพิ่มขึ้นมากๆ ใครอยากรวยไม่อยากพลาดก็เข้ามารอก่อนตั้งแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะอะล้อเล่นหัวข้อถัดมามาเรื่องความสวยความงามกันบ้าง ใครที่เป็นสายแต่งสวนน่าจะชื่นชอบแน่นอน เพราะในคลิป spoil นี้เขาแอบเปิดให้เห็นมาแล้ว ว่าของแต่งสวนในรอบนี้เนี่ยมาในธีมหน้าร้อน เท่าที่ดูก็จะมีสไลเดอร์ เก้าอี้ชายหาด และสระว่ายน้ำเล็กๆ เราจะเอาสัตว์น้ำที่มาใหม่ไปใส่ได้ไหมเนี่ย แต่ก่อนจะเพิ่มใครก็ได้ช่วยขยายสวนหนูทีได้ไหม ทั้งแปลงผักทั้งทางเดินเลย อยากสร้างปราสาทไร้ขอบเขตเล่นนะ แปลงผักก็กลายเป็นป่าช้าไปแล้วด้วย และสุดท้ายเกียร์ใหม่ ในอัปเดตล่าสุดก็มีเกียร์ใหม่มาถึง 2 อย่างคือสเปรย์ฉีดสถานะกับสปริงเกอร์6แบบ ซึ่งในอัปเดตใหม่เองก็มีของใหม่มาให้ใช้เช่นกัน คือนี่ Reclaimer อันนี้ใช้เวลาที่เราต้องการจะทำลายต้นไม้ทิ้ง อย่างเช่นเราที่มี Ember Lily เต็มสวนไปหมด ปลูกซ้อนกันเยอะโคตรแล้วอยากจะเอาออกบ้างแต่มันแพงอ่ะก็เลยต้องเก็บไว้ ถ้าใช้เกียร์ใหม่นี้เนี่ย เราก็จะสามารถขุด Ember Lily ออกมาได้ โดยได้เมล็ดคืนมาเข้ากระเป๋าเราเหมือนเดิม ไม่เสียตังค์ฟรีแล้ว เอ้ยข้ามไปได้ไงเนี่ย อัปเดตใหม่จะมีสถานะพืชใหม่เข้ามาด้วย จากรูป spoil พืชที่โดนสถานะแล้วเนี่ย ก็จะเปลี่ยนเป็นสีเขียวๆ มีความโฮโลแกรมล่องหนหน่อยๆเราว่าเป็นพืชจากต่างดาวนะนะ แน่นอนว่าก่อนอัปเดตเราจะได้เห็นสภาพอากาศแบบมีมนุษย์ต่างดาวบุกสวนกันแน่นอน ในอัปเดตหน้าเราจะได้เลี้ยงมนุษย์ต่างดาวกันไหมวะ
บ้าไปแล้วพี่มันไม่ใช่สัตว์
เอาไม่แน่ไงไม่แน่ จบการ spoil ไปแล้วก็ถือว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาในเกมเยอะมากๆ ถือว่าค่อนข้างน่าตื่นเต้นในหลาย ๆ อย่างเลยแล้วนะ โดยเฉพาะสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มเข้ามาถึง 13 ชนิด โดยส่วนตัวเราเองเนี่ยก็คิดว่าอัปเดตที่แล้วมันค่อนข้างน่าเบื่อไปนิดนึง เพราะว่าสิ่งที่เพิ่มมาก็มีแค่การ craft ของส่วนสัตว์ก็มีมาใหม่แค่ 2 ตัว แอบลุ้นอยู่เหมือนกันว่าอัปเดตใหม่เนี่ยจะเพิ่มสัตว์มาใหม่ ๆ เยอะหรือเปล่า พอมาเจออัปเดตอันนี้ก็สบายใจและได้สุ่มกันมันแน่นอน แต่ยังไงก็ต้องมารอดูของจริงกันนะนะว่ามันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนสมคำเคลมหรือเปล่า แล้วถ้าเพื่อนๆคิดเห็นกันยังไงหรือรู้ spoil อะไรมาเพิ่มเติมก็สามารถมาแชร์ความคิดเห็นกันได้เลยนะ ถ้าเราแปลบทความผิดหรือพูดอะไรผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะ สามารถพิมพ์มาแก้ให้ได้เลย สุดท้ายแล้วถ้ายังไม่มีแมลงปอไปอวดเพื่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแล้วคอมเมนต์ไว้นะจ๊ะ ถ้าสนใจไก่ฟาร์มและสัตว์เลี้ยง ต้องไปดูที่MongU Game Center MongU Game Center MongU Game Center ถ้าสนใจคอนเทนต์เกม Grow a Garden แบบสนุกสนุกๆก็อย่าลืมไปติดตามคลิป Shorts เราได้ในทุกวันเลยนะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กดติดตามไว้ด้วยนะเฮ้ย bye bye ไว้เจอกันในคลิปอื่นนะ